คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดวันที่สิบ มกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสองงวดผ่านนะครับก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับก็เข้าทั้งสองงวดเลยนะครับก็คืองวดวันที่ห้ามกรานะครับก็เข้านะครับแอดมินก็ให้เด่นอยู่นะครับ สองงวดติดเลยนะครับผม งวดวันที่ห้ามกราครับแอดมินให้เด่นอยู่ที่หนึ่งกับห้านะครับก็มาทั้งคู่เลยนะครับมาห้ากับสี่นะครับแล้วก็มาหนึ่งกับศูนย์ตัวเจาะนะครับ สำหรับวันที่สิบเจ็ดนะครับเลขที่ออกหนึ่ง หนึ่ง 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 หก ศูนย์นะครับผม หนึ่ง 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 หก ศูนย์นะครับแอดมินก็ให้เข้านะครับให้เด่นอยู่ที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับก็เข้าหนึ่ง หนึ่งแล้วก็หก ศูนย์ตัวเจาะด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี นะครับมิตรรักทุกท่านด้วยนะครับที่มีความโชคดีกับตัวเลขแนวทางนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับสูตรนี้ผ่านนะครับก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ สำหรับฝั่งลาวก็จะเอาหนึ่ง หนึ่งนะครับเป็นเกณฑ์ล่างนะครับฝั่งไทยก็จะเอาหนึ่ง หนึ่งนะครับเป็นเกณฑ์ล่างเข้าทั้งไทยเข้าทั้งลาวเลยนะครับสำหรับหนึ่งหกศูนย์เข้าด้วยกันนะครับเข้าสามตัวโต๊ดด้วยแหละนะครับที่แอดมินวางให้ตัวเด่นนะครับมีหนึ่งมีศูนย์มีหกนะครับสำหรับชุดสามตัวเด่นที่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 วางให้ไปนะครับเลขในตารางก็เข้าโต๊ดอยู่นะครับ โอเคนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ สำหรับงวดวันที่สิบนะครับกับสูตรนี้นะครับผมเป็นสูตรของมังกรทองนะครับก็มีอยู่สามสูตรด้วยกันนะครับก็มีสูตรเดินดีนะครับแล้วก็สูตรถุงเงินนะครับ ถ้าสูตรเข้าครึ่งหนึ่งนะครับมีสิบห้างวด มีสิบสี่งวดนะครับเข้าเจ็ดนี่ก็จะเปลี่ยนสูตรใหม่โดยทันทีนะครับ ถ้าสูตรเข้าเกินครึ่งนะครับหรือว่าเข้าสิบครั้งนะครับเข้าเก้าครั้งก็จะใช้สูตรนั้นต่อไปนะครับก็มีสามสูตรให้ เอฟ ซี พี่น้องสำหรับสูตรนี้ก็ใช้มาสามเดือนแล้วก็ยังไม่ค่อยพลาดนะครับเดือนเดือนอ่าธันวาเข้าสิบนะครับผมเดือนพฤศจิกาเข้าสิบสองนะครับ สำหรับแนวทางนะครับก็จะทำไปตามสูตรนี้แล้วครับสูตรมังกรทองใช้ได้เฉพาะลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะครับสูตรนี้นะครับแอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอเอามาออกอากาศให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมสำหรับสูตรแม่นๆเลยนะครับ สำหรับสูตรนะครับสำหรับสูตรนะครับเป็น วันพุธนะครับของไทยก็เข้านะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับเข้าสามตัวตรงเลยนะครับสองแปดห้านะครับหรือว่าห้าแปดสองนะครับถ้ากลับกันนะครับอันนี้ของเป็นเดือนธันวานะครับ หนึ่งธันวานะครับแปดห้าสองแล้วล่างสองแปดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสูตรนี้นะครับมาดูของลาวด้วยนะครับผมวันที่สิบหกนะครับ วันที่สิบหกหรือวันที่สิบวันที่สิบนะครับผม ใช่ไหมวันนี้วันที่สิบโอ้ไม่ใช่นะครับวันที่เจ็ดนะครับเจ็ดตรงกับวันศุกร์อ๋อนะครับผมกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องพูดผิดนะครับผม นะครับวันที่เจ็ดนะครับตรงกับวันศุกร์เมื่อกี้เลขในตารางเอฟบินจับได้เลขหนึ่งเลขหกเลขศูนย์นะครับมาเป็นตัวเด่นนะครับสำหรับสองตัวเด่นๆก็คือหนึ่งกับศูนย์นะครับเข้าทั้งสองเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับกับตัวเลขสูตรของมังกรทองนะครับโอเคนะครับวันจันทร์แอดมินก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับตัวเลขก็คัดลงในตารางเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีเลขสูตรของมังกรทองนะครับและก็เลขสูตรจากทางช่องครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับเลขของมังกรทองจะเยอะกว่านะครับสูตรก็คัดลงเรียบร้อยแล้วแอดมินก็เจาะเรียบร้อยแล้วนะครับผมเจาะเม็ดเดียวเน้นๆนะครับผมจับคู่ประกบคู่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูเลขในตารางนะครับก็จะมีเลขหกเลขห้า เลขเก้าเลขหนึ่งโอเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขศูนย์นะครับ หกห้าเก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับเลขในตารางนะครับผมเข้าโต๊ดสองงวดซ้อนแล้วนะครับผมสำหรับ ปีหกห้านี่เปิดศักราชใหม่เนี่ยสุดยอดเลยนะครับผมเข้าแต่หัวปีเลยก็ขอให้เข้าเยอะที่สุดนะครับผมเข้าทุกทุกนอยเลยนะครับเข้าทุกช็อตนะครับ ก็มาดูสำหรับเม็ดเดียวงวดนี้นะครับผมเจาะเด่นๆนะครับผมอยู่ที่ศูนย์นะครับ เม็ดเดียวงวดนี้อยู่ที่ศูนย์นะครับหวยลาวพัฒนานะครับ ศูนย์เด่นๆนะครับเจาะเน้นๆนะครับก็จะเจาะสามคู่นะครับสำหรับคนงบน้อยเจาะให้สองคู่นะครับประกบคู่ออกมาได้ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สองนะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะครับผมสำหรับอ่า ตัวเด่นนะครับสำหรับศูนย์ สองสำหรับคนงบปานกลางนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับเม็ดเดียวก็เจาะให้เด่นที่ศูนย์เลยใครชื่นชอบเม็ดเดียววิ่งศูนย์รูดศูนย์นะครับสำหรับใครที่ไม่ชื่นชอบศูนย์แอดมินก็เจาะลองให้สามคู่เหมือนเดิมงวดที่แล้วเจาะหนึ่ง เจาะศูนย์เจาะหกมาทั้งสามตัวเลยนะครับอันนี้ก็เจาะลองให้สามตัวนะครับเลขในตารางมาหกตัว นะครับบางครั้งก็เข้าสามตัวเลยนะครับบางครั้งก็เข้าสองตัวแต่หลุดยังไม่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 เคยจะหลุดเท่าไหร่นะครับ อันดับที่สองก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือหนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง หก หนึ่งนะครับใครที่ไม่ชื่นชอบศูนย์นะครับ ก็จะเจาะให้ตัวเด่นหก หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับ หนึ่งสองสองหนึ่งนะครับ สำหรับห้าหนึ่งก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับห้าหนึ่งนะครับผม ก็มาดูนะครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมเลขในตารางมีหกตัวนะครับก็จะเจาะให้ตัวสุดท้ายก็คือเก้านะครับผมเด่นเก้านะครับเก้าก็จะมีศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้านะครับเด่นๆก็ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง เก้า เก้า สองนะครับสำหรับหนึ่ง เก้าก็ต้องรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับผมสำหรับอ่า เอฟ ซี ที่ชื่นชอบนะครับ เอฟ ซี ที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับก็สามารถคัดเลขเลือกในตารางได้เลยนะครับก็มีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับงวดที่แล้วก็เข้าโต๊ดนะครับสามารถจับคู่จับวินได้เลยเป็นเลขสูตรนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับก็เจาะมาได้สามคู่นะครับประกบคู่ออกมาเรียบร้อยเด่นๆนะครับ ก็จะมีหนึ่งศูนย์เก้านะครับเก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็หกสองหกหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลข ชุดเด่นสามตัวนะครับก็เจาะได้สามคู่นะครับ สำหรับชุดสี่ตัวนะครับสำหรับชุดสี่ตัวนะครับก็จะมีเด่นๆนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับแล้วก็หนึ่ง สอง หก หนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขชุดสี่ตัวนะครับ สำหรับเบิ้ลก็กันไว้นะครับผมก็จะมีสามคู่นะครับก็จะมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้านะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับในงวดประจำวันที่สิบมกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับครับผมถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชอบนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียว เดือนนี้เข้ามาแล้วสองงวดติดนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้สูตรวิ่งบนอยากได้สูตรวิ่งล่างเม็ดเดียวก็คอมเมนต์เข้ามาแอดมินก็จะไปดูสูตรให้นะครับค้นหาสูตรมาให้เด็ดๆมาให้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่น้องท่านมีความโชคดีขอให้เข้าต่องวดเลยนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ